สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับนุ่นในช่อง Asama Diary อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะจะอยู่ในช่วงรีวิวบ้าบอคอแตกกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะนุ่นมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูจะบอกก่อนเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นแป้งทั้งหมดเลยนะคะเป็นแป้งพับแล้วก็แป้งฝุ่นนะคะของแบรนด์อะไรนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันเลยและผลิตภัณฑ์ที่นุ่นนำมารีวิวบ้าบอคอแตกให้เพื่อนๆได้ดูในคลิปนี้ก็คือนี่เลยนี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Lady Audrey นะคะจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเขาเรียกกันว่าแป้งนางงามนะจ๊ะแป้งตัวนี้นะคะทำไมถึงเรียกว่าแป้งนางงามนะคะแป้งตัวนี้นะคะ Daily All Day ตัวนี้นะคะเขาใช้ในกองประกวด Miss Grand นั่น
รุจิรดาศรีพิทักษ์มิสแกรนด์สงขลาอร่อยสงขลาอร่อย
เองนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะนุ่นได้มาครบทุกสีครบทุกแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือว่าแป้งฝุ่นควบคุมความมันนั่นเองนุ่นก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปนี้เลยนะจ๊ะจะเอามาให้ดูแบบละเอียดยิบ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 เลยนะจ๊ะทุกคนแป้งนะคะจะเป็นยังไงมีสีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะจะบอกก่อนนะคะทุกคนว่าวันนี้นะคะนุ่นไม่ได้มาทดลองป้ายที่หน้าให้ดูแต่งหน้าใหม่นะคะคืออันนี้นะคะจะบอกว่าทั้งผิวหน้านี้นะคะใช้แป้งของ Lady All Day ทั้งหมดเลยนะคะเขาจะมีทั้งหมดสามสีนะคะสำหรับแป้งรองพื้นของเขานะคะนุ่นนะคะก็ใช้ทั้งหมดสามสีบนผิวหน้าของนุ่นเรียบร้อยนะคะนี่นะคะทุกคนแป้งเขามีทั้งหมดสามสีเลยนะคะมีเบอร์หนึ่งศูนย์เบส สองศูนย์เบส สามศูนย์เบสนะคะหน้าตาแพ็กเกจจิ้งน่ารักมากๆนะคะเหมาะมากที่จะเป็นแป้งนางงามจริงๆนะคะเพราะแบบถือคือมีความสาวหวานสาวเอิงเอยใดๆ หวานเอยเหนียวกรุบมากๆเลยนะคะมาค่ะเดี๋ยวนุ่นจะพามาดูทุกสีเลยนะคะว่าแป้งของเขานะคะมีสีอะไรบ้างและสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวหรือเปล่านะจ๊ะนี่นะคะดูแพ็กเกจจิ้งของเขาใกล้ๆเลยนะคะแพ็กเกจจิ้งน่ารักมากนะจ๊ะทุกคน เป็นแบบสีแบบอารมณ์แบบ rose gold pink gold ใดๆเด้อแป้งของเขานะคะในเซตนี้นะคะชื่อว่า Lady All Day Light Forest Foundation Powder นะคะตัวนี้นะคะเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์เบจนะจ๊ะนี่นะคะตลับแป้งของเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยสีแบบโดนใจเจ้มากๆนะคะคือนุ่นเป็นคนชอบสีชมพูอยู่แล้วเนาะคือแบบจีมากสีชมพูคือจีมากๆเลยนะคะทุกคนอันนี้นะคะนุ่นใช้แล้วนะคะพับเขาก็จะเน่าๆหน่อยเนาะเพราะว่าใช้ไปแล้วใช้จริงนะจ๊ะอันนี้นะคะพับเนื้อพับอันนี้ของเขานะคะจะเป็นสีขาวเป็นแบบขาวเรียบๆแบบนี้นะคะนุ่มๆข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เป็นสีชมพูเป็นแบบช่องกระจกอยู่กับแป้งนะคะเป็นที่แบบวางพับแบบนี้นะคะทุกคนใช้ง่าย แป้งติดทนควบคุมความมันนะคะเกลี่ยง่ายไม่หนา ไม่เหนอะหนะนะคะขนาดผิวแห้งอะแล้วมาใช้แป้งปาดอะ ก็แป้งก็ติดผิวนะคะใช้ดีมากอันนี้นะคะแนะนำเลยเดี๋ยวมาดูเบอร์ศูนย์หนึ่งก่อนเนาะปิดทำไมเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะจะเป็นเบอร์ที่ขาวที่สุดของเขานะคะสีเบอร์หนึ่งศูนย์เบจของเขานะคะตัวนี้นะคะจะเป็นสีแบบสำหรับผิวขาวนะคะตัวนี้นะคะนุ่นนะคะใช้เบอร์หนึ่งศูนย์เบจเนี่ยทาบริเวณใต้ตานะคะทำเป็นไฮไลท์เนาะค่ะสำหรับลุคการแต่งหน้าในวันนี้นะคะนุ่นก็ทาเป็นไฮไลท์ใต้ตาตรงนี้นะคะแล้วแบบไฮไลท์จุดที่ทำให้มันเด่นออกมานะจ๊ะคือแป้งเขาอะเนื้อดีมากเลยนะคะทุกคนแบบนิดเดียวก็คือติดแล้วนะคือแบบดีมากแบบ ไม่เป็นคราบด้วยนะถ้าเกิดผิวไม่ได้เป็นคราบอยู่แล้วนะ คือแบบดีมากต่อมานะคะเป็นศูนย์สองเบจนะคะทุกอย่างเขาเหมือนกันหมดเลยนะคะแค่แตกต่างกันที่สีตัวนี้นะคะจะเป็นสำหรับผิวสองสีนะคะหรือขาวเหลืองนั่นเองตัวนี้นะคะเข้ากับผิวหน้านุ่นได้มากๆเลยนะคะสีนี้นะคะไม่ไม่ลอยพอดีกับผิวหน้านุ่นมากๆนะคะนุ่นเป็นคนที่ผิวขาวเหลืองเนาะทุกคนอันนี้นะคะสำหรับสีเบอร์ สองศูนย์เบจนะคะสองศูนย์เบจจะเป็นสีเหลืองธรรมชาติแบบนี้เลยนะจ๊ะคือสีนี้เข้ากับผิวหน้านุ่นมากๆนะคะแบบโอเคมากสีนี้นะคะเป็นสีที่เข้มที่สุดนะคะของทั้งหมดสามสีนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูตัวนี้นะคะนุ่นมาทาเป็นกรอบหน้านะคะก็จะเป็นสีเข้มขึ้นนะคะขึ้นเอ่อสีเข้มกว่าเบอร์สองศูนย์เบจเมื่อกี้มากๆอยู่เหมือนกันนะคะคือปัดด้วยกันอ่ะมันละมุนมากๆเลยนะคะทุกคนอันนี้นะคะเป็นสามศูนย์เบจนะจ๊ะอันนี้ยังเป็นสองเห็นปะสีมันแตกต่างกันระดับหนึ่งเลยนะคะอันนี้มันจะเป็นโทนแบบเหลืองเหลืองเปลือกไข่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นแบบโทนสีเนื้ออยู่นะคะสีขาวอ่าศูนย์หนึ่งเมื่อกี้ก็คือกลืนกลืนกับผิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะนี่นะคะเรียงสีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่นะคะสีจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะสามสีนี้นะคะนุ่นใช้อยู่บนผิวหน้าเรียบร้อยนะคะก็สีอ่ะมันเข้ากับผิวมากๆนะคะนี่นะคะก็เป็นหน้าที่แบบใช้ทั้งหมดสามสีแบบนี้นะคะหน้าไม่ลอกไม่ลอยนะคะหน้าไม่เยิ้มด้วยนะคะดีมากแบบแค่แบบ จิ้มสีนิดเดียวก็คือสีติดชัดมากๆเลยนะคะสีเขาแบบดีมากๆนะคะทุกคนตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าแป้งข้าวอัดแข็งรองพื้นนะคะนางมีส่วนผสมของข้าวอยู่ในนี้เนาะตามชื่อเลยนะคะตัวนี้คือแบบดีมากเขาเป็นแบบอ่าสามตัวนี้นะคะเป็นแบบสูตรแบบ oil control ด้วยนะคะเหมาะสำหรับคนที่หน้ามันนะคะอย่างนุ่นนะคะคือตอบโจทย์มากสำหรับคนหน้ามันนะจ๊ะเราต้องยอมนะจ๊ะเริ่มร้อนขึ้นแล้วนะคะก็หน้าก็จะมันง่ายแล้วนะคะก็ถ้ามีผลิตภัณฑ์ดีๆที่ควบคุมความมันเข้ามาช่วยเพิ่มอีกนะคะก็จะทำให้หน้าเราไม่ค่อยมันเร็วเกินไปนะคะก็อันนี้นะคะเป็นแป้งอัดแข็ง รองพื้นนะจ๊ะ ต่อมานะคะก็เป็นแป้งฝุ่น อันนี้เป็นแบบเออเขาเรียกว่าไว้ touch up ตลอดวันอะไรเงี้ยเนาะไม่ทำให้แบบว่าหน้ามันนะคะ หรือว่าหน้ามันก็เอาแป้งมาทับทับทบทบทบให้มันไม่มันนะคะ ก็มีสองตัวนี้จ้ะสองตัวนี้นะคะจะมี packaging สีฟ้าและสีชมพูนะคะ packaging สีฟ้าเนี่ยจะเป็นเบอร์ศูนย์สองเนาะส่วน packaging สีชมพูจะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะทำมาจากข้าวเหมือนกันนะคะ เป็นแบบ oil control เหมือนกันเนาะ ก็คืออันเนี้ยเป็นแบบไว้ซับระหว่างวันแบบที่นุ่นบอกไปตั้งแต่แรกนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งกันก่อน คือเห็นป้าทุกคน packaging อ่ะแบบน่ารักมากเลยอ่ะ มีความแบบเนี่ยทุกคน packaging คือน่ารักมาก มีความแบบว่าเออเออนางงนางงามของจริงที่แท้ true นะคะ สีน่ารักมากคือแบบ แค่สีก็โดนใจเจมแล้วนะคะหนึ่งแมทยัวนะจ๊ะ คือแบบน่ารักมากนะคะทุกคน อันนี้มันจะเป็นแบบสำหรับคนผิวขาวอะ เนี่ยพับเขาน่ารักมากเลยนะ คือแบบพับน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้มันจะเป็นแบบอารมณ์แบบสำหรับคนผิวขาวนิดนึงนะคะ เพราะว่านางเป็นสีแบบโทนขาวเลยอะเป็นแบบผิวขาวๆอะแบบโทนขาวเลยนะคะ เป็นแบบแป้งฝุ่นสีขาวๆ ติดชมพูนิดๆนะคะ นี่เห็นไหมนี่นะคะ น่าจะเป็นขาวแบบนี้นะคะสำหรับเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Peach Party นะจ๊ะจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเบอร์ศูนย์ศูนย์สองตัวนี้นะคะ ชื่อสีว่า Face Vanilla นะคะ ตัวนี้นะคะ packaging เขาจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยน่ารักมากนะคะ ทุกคนฟ้ากับชมพูเป็นอะไรที่แบบคู่กันมากๆนะคะ ตัวนี้แป้งของเขานะคะ จะเป็นโทนเหลืองเลยนะคะ ทุกคนแบบเป็นสีโทนเหลืองๆไข่ๆเลยนะนี่คือไม่รู้ทุกคนจะดูออกหรือเปล่านะเนี่ยมันจะเป็นแบบเหลืองเหลืองกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นออกชมพูขาวๆหน่อย ตัวนี้จะเป็นแบบโทนเหลืองแบบเหลืองเปลือกไข่เล็กน้อยนะคะนุ่นอาจจะชอบใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์สองมากกว่านะคะ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้แบบหน้าลอยเนาะอันนี้ไว้ touch up แบบว่าใต้ตาให้แบบสว่างเนาะอันนี้แบบบริเวณจมูกให้แบบว่าหน้าไม่มันนะคะเขาเป็นแบบแป้งฝุ่นแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็มีพับไว้ โบะโบะโบะอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้แบบหน้าไม่มันเนาะนี่นะคะเป็น powder long lasting oil control ตัวนี้นะจ๊ะคือสีเนี้ยใช้ได้จริงนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบผิวขาวหรือผิวแบบโทนธรรมชาตินะคะ ก็สามารถใช้สองตัวนี้ได้เลยสบายๆนะคะชิวๆเพราะว่าตัวนี้นะคะไม่ทำให้แบบหน้าลอยหรือว่าหน้าไหลเยิ้มนะคะ มันจะทำให้แบบลดความมันบนใบหน้าได้อีกนะคะ คือแบบใช้แป้งเนี่ย ใช้แป้งใช้แป้งข้าวอัดแข็งรองพื้นนะคะ ใช้แล้วก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ จะแบบดีมากนะคะ น่าจะไม่มันระหว่างวันแน่นอนนะคะ ถึงมันนะคะ เราก็มีตัวนี้นะคะ ไม่แคร์ไม่สนนะคะ แล้วก็โบะเข้าไปเลยนะจ๊ะ นี่นะคะนุ่นก็แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะใครที่สนใจก็ไปลองหาซื้อตามกันได้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นนะคะกับแป้งฝุ่นของ Lady Audrey ที่นุ่นนำมารีวิวบ้าบอคอแตกให้เพื่อนได้ดูกันในวันนี้นะคะใครนะคะที่สนใจก็ไปลองหาซื้อตามกันได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะนุ่นก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้กันเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะนุ่นก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะที่ติดตามคลิปนี้และกด Subscribe ให้นุ่นนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆกันได้เลยนะคะวันนี้นะคะนุ่นก็ขอขอบคุณมากๆนะคะลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย